คนรักสวนรักต้นไม้ ที่นี่ สุดยอดจริงๆครับ สวนผู้ใหญ่ลี เนินพระนครปฐม ไปชมบรรยากาศนะครับ แหม่บรรยากาศดี บรรยากาศท้องร่อง น้ำไหลเย็นสบายนะครับ ผมและครอบครัว นะครับ ลูกชายชอบมากๆ
อืม
หาพวกนี้ไปไปจำจำ
นี่ครับท่านผู้ชมครับได้อีกแล้ว
จำจำ นี่ลูกใหญ่ชมพู่
นี่ โอ้นี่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  โอ้ยของแท้เลยเจอแล้วตัดสดจากต้น
ใหญ่ เก็บมาเมื่อกี้ต้นเนี่ย
โอ้ โอ้ พี่ใหญ่ถ่วงได้ดีเนาะ
อ้าวนี่หนูหนูแทะ
เอาเลยชอบนี่ธรรมชาติ
หนูแทะ
ปลอดสารพิษแน่นอน
ต้น
เอาละผมได้ละนี่แหละครับ พันยักษ์อะไรฮะ
ยักษ์ไต้หวัน
ยักษ์ไต้หวันครับ ได้แล้วได้แล้วของฝากคุณภรรยาแล้วก็เอาไปออกรายการด้วยเรียบร้อย นี่แหละความสุข
ต้น
มีสองช่อเลยฮะ
ตอนนี้เน่าไปแล้วลูก
อ๋อ พี่ผู้ใหญ่ผมไปทุกที่เลยนะ สวนเขาต้องมีหมาทำไมสวนพี่ผู้ใหญ่ไม่มีหมา
มันมีอยู่รอบๆสวนสวนบ้าน
อ๋อ มันไม่กัดนะ
ไม่กัดอ่ะ ไม่ปลากิน
โอ้อันไหนไม่สวยเอาให้ปลากิน
มันตำหนิ มันตำหนิเสียเนี่ยกินได้หวาน
ได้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 
หวาน
ได้ได้
มันหมดต้นแล้ว
ครับผม
หมดต้น
แล้วแล้วตอนเรากลับเราไป
เก็บเมื่อวานนี่ที่เก็บหมดเมื่อวาน
พี่เรากลับเราไปทางนี้เหรอ
อ๋อเขาก็ถอดเลยไปนี่ตัดกิ่งนี่ที่ตัดกิ่งไปปักชำ
เหรอ อ๋ออ๋อนี่นี่กิ่งไปชามเหรอฮะ
อ่า
กิ่งเท่าไหร่พี่พี่ผู้ใหญ่
ก็ถ้าถ้าเขาซื้อเป็นเยอะๆเป็นร้อยสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
แต่ถ้าซื้อก็ต้นส
อ๋อก็ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ต่างผมซื้อ
ผมไปปลูกที่ชุมพรได้ไหม
ได้หมดพื้นที่ปากใต้ยินดี
ดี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 เดี๋ยวไปฝากแม่ยาย
ได้หมด ผมก็ลืมไปแล้ววันนั้นเขาสั่งผมไว้แต่ผมลืมแล้วเนี่ย
เหรอ
ผมไม่รู้เมื่อไหร่จะมา เขาสั่งไว้เอา
อ๋อ
เอากับเอาเอาไต้หวันเนี่ยสองต้น
อ๋อ
แล้วก็เขียวต้นหนึ่ง เขาสั่งผมไว้เมื่อวานเมื่อคืนที่มาแหละ
ได้ครับ
ลืมไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมา
ไป ไม่ได้เจอพี่ผู้หญิงเลย
ไม่ไง
สวัสดีครับพี่ครับ
เรา
อ๋อไป ไปไหนพี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะฮะ มีความสุขโชคดี บรรยากาศดีๆในสวนของ พี่ผู้ใหญ่
สวัสดีครับท่านครับ
ผู้ใหญ่ลี
เออ โหพอดีผมอยู่สวนนะดิ ผมไม่รู้เลยว่าผมมันไม่ไม่ไม่ดังเลยมั้งผมมาสวนก็ลูกก็ไม่เห็นเคยพูดไปแล้วมีใครตายก็ไม่เห็น
นี่ครับ ความสุขง่ายๆ ผู้ใหญ่ลีใจดีใจดีครับนะคุณภรรยากับลูกชายผมอยู่นู่น ฮะ โอ้ยพี่ผู้หญิงอยู่ในในในนู้นนะสาว เออ เอาสาวถือป้าถ่ายนะ พี่ผู้ใหญ่ไปตัดมาจากต้นเลย นี่เขาเรียกยักษ์
อ๋อ นี่สะพานนี้เลย
ชมพู่ยักษ์ นี่แหละครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ ความสุขครับได้ยินเสียงเครื่องปั๊มน้ำแปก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 ครับ พี่ผู้ใหญ่ลีและคุณ ลูกชายนะ แล้วก็พี่ผู้หญิงนู่น ทำอยู่ในสวน กำลังห่อ ชมพู่ หูเยอะแยะมากมาย แล้วจะบอกว่า พันธุ์ต้นไม้ต่างๆไปสุกไปปลูกที่ปักใต้ได้เลยเออ มีความสุขอะ แล้วป้าก็ผมก็ขออนุญาต พี่ผู้ใหญ่นะบอกว่าพาลูกมาเที่ยวเล่นที่นี่ได้นะครับผู้ใหญ่อนุญาตเลย เออ ไม่มีหมาส่วนนี้หมามันอยู่รอบนอก
อ๋อ อู้นี่ไปถึงนู่นสวนเห็นยาว
ใช่ใช่เขากลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว เออ ตัวเล็ก <laughs> อ๋อ
หวานมาก
หวานมากเลยนะ
หวานมาก
หวานไหมครับ
หวานมากค่ะ
<laughs>